ลูกจะเพิ่งออกจากโรงพยาบาลเมื่อเช้านี้เลยครับก็ภรรยานะครับแล้วก็รวมถึง ผมเนี่ยก็มีความแบบว่า ปวดหัวมากเพราะว่าไม่รู้ว่าจะต้องแบบทำยังไงอะไรเงี้ยแต่พอถึงมือหมอปุ๊บเนี่ยก็ลูกโอเคแล้วเพราะว่าเป็นไข้หวัดแล้วก็มีแบบเชื้อลงปอดนิดหน่อยนิดเดียว นิดเดียวเพราะว่าแบบหมอบอกว่าต้องไอไอแล้วก็จะดีขึ้นก็ตอนนี้ล่าสุดก็เอ็กซเรย์ปอดแล้วก็ทุกอย่างลงตัวหมดครับตอนนี้ลูกก็ปลอดภัยแล้วแล้วก็ลูกออกมาปุ๊บภรรยาผมก็ เหมือนตอนนี้ก็พาไปทำงานเลย
อ๋อ ฮะ
<laughs> เข้าโรงพยาบาลประมาณ 3-4 วัน
เออ
ไปทำงานแป๊บเดียวถ่ายรูปไปเฉย
อ๋อ
แล้วนางก็หายแล้วตอนนี้หายแล้ว
อ่าอ่า
เหมือนพ่อเลยก็คือแบบว่า พอป่วยปุ๊บก็ต้องทำงาน
อันนี้คือจะสอนลูกตั้งแต่เด็กอย่างนี้เลย
ใช่ใช่
คุณหมอยังบอกว่าตอนนี้ยังอยู่ในแบบเฝ้าดูอะไรอย่างงี้ไหมคะต้องระวัง
เฝ้าระวังอะไรไหม
ไม่ต้องเลยเพราะว่าหมอบอกว่าปลอดภัยแล้วพอปลอดภัยปุ๊บแม่เขาก็พาไปถ่ายรูปแป๊บเดียวแล้วก็กลับมาบ้านแล้วตอนนี้อยู่บ้านแล้วดูในกล้องวงจรปิดครับ
อะไรอย่าง
คือตอนน้องป่วยนี่มันเกิดจากอะไรพี่แจ๊คพอรู้สาเหตุไหมว่า
ผมว่าน่าจะเป็นช่วงนี้ครับอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยแล้วก็ฝนตกแล้วก็อาจจะมีแบบว่าเกี่ยวกับเชื้อที่มันลงมาจากท้องฟ้าเนี่ยบางทีมันเข้ามาจากตามอากาศเงี้ยครับมันก็ทำให้ลูกเราเนี่ย ป่วยง่ายขึ้นอะไรเงี้ยครับแต่จริงๆแล้วคือวันนั้นรู้สึกว่าเราอาจจะมีแบบพาลูกไปเดินหน้าบ้านด้วยเพราะว่าคือผมอยากให้ลูก ป่วยอยู่แล้วเพราะเราเลี้ยงแบบว่าให้แข็งแรง
อ่า
เพราะว่าถ้ายิ่งป่วยก็จะยิ่งมีภูมิมากขึ้นอะไรเงี้ยครับ
ป่วยบ่อยไหมคากิป่วยบ่อยไหม
เพิ่งครั้งแรกเลยครับเพิ่งครั้งแรกครับ ใช่เพิ่งครั้งแรกแล้วก็เพิ่งป่วยครั้งเดียวเนี่ยแหละครับแล้วก็พยายาม บอกกับเขาว่าแบบอุ้ยเดี๋ยวก็หายอะไรเงี้ยเพราะก็มีแบบเจาะน้ำเกลืออะไรเงี้ยครับแล้วก็ดี
ความรู้สึกพ่อแม่ล่ะคะพี่แจ๊คพอเห็นลูกป่วยครั้งแรกมันเป็นยังไงบ้างเราหัวอกพ่ออะ
อืม
ก็ผมว่าน่าจะเป็นทุกคนนะครับทุกครอบครัวอะไรเงี้ยพอเห็นลูกป่วยปุ๊บเนี่ยก็จะเครียด
อืม
แล้วก็เราก็โชคดีคือตรงที่ว่าลูกเรา เขาเหมือนป่วยแต่เขาก็อารมณ์ดีครับเขายังดื้ออยู่ครับ
เขาไม่ได้ร้องกรี๊ดอะไรอย่างงี้อ๋อ
ไม่ ก็ยังแบบยิ้มเล่นแล้วก็พี่มดดำก็บอกว่า ส่งเอาคลิปลูกมาให้ดูหน่อยอะไรเงี้ยคากิมันก็ทำตอนนี้ก็ฝึกกระพริบตาเงี้ยปิ้งปิ้งปิ้ง
เออ
กับสวัสดีให้สวัสดีกระพริบตาแล้วก็ส่งจุ๊บ
เออ
ตอนนี้ฝึกอยู่ครับ
แต่อันนี้คือฝึกเพื่อจะไปตกลุงป้านะอาหรือยังไง
ใช่ ใช่
อ๋อ
<laughs> ผ่านแล้วตอนนี้ผ่านแล้ว
เล็งทองหรือเล็งตังไว้
ไม่เล็งแล้วตอนนี้แบบว่าตอนนี้ขอเล็งอย่างเดียวคือภาพยนตร์ของพ่อที่พ่อทำไว้ฟู้ดทักรักหมูเด้ง ถ่ายปิดกล้องเรียบร้อยแล้วครับมาริโอเมาเลอร์แล้วก็คุณหม่ำจกมกคุณแจ๊สชวนชื่นแล้วก็คุณยูริแล้วก็เป็นเรื่องแรกที่ได้น้องหมูเด้งเป็นฮิปโปมาเล่นด้วย
อ๋อ
ใช่ใช่
แล้วจ่ายค่าตัวอะไรครบหมดเลย
แต่ตอนน้องปลอดภัยดีนะครับไม่เป็นอันตรายนะ
อ่า <laughs> แต่ว่าจ่ายค่าตัวครบหมดเลยเพราะพี่โอเขาได้ค่าตัวแล้ว
<laughs> จ่ายครบหมดครับคุณโอก็จ่ายเป็นเงินสดเลยครับแล้วก็แบบว่าคุณหม่ำก็ให้เงิน
เออ
แล้วก็ ทุกคนครบหมดไม่มีติดครับผมไม่มีแบ็คลิสต์นะครับปลอดภัยครับ
นี่
โล่งไหมโล่งไหม
โคตรโล่งเลยพี่ไม่เบี้ยวไม่เบี้ยวแต่เป็นประสบการณ์แรกที่ผมอยากจะขอให้ทุกคนแบบเมตตาผมเพราะว่าคืออยากให้ไปดูจริงๆเพราะว่าเราตั้งใจทำเพราะว่า คือเรื่องเนี้ยมันครบจริงๆมันเหมือนกับว่า ถ้าเอาง่ายๆเหมือนคุณแบบไปดูความสนุกของครอบครัวครับคุณจะได้ทั้งความเป็นพ่อแม่ลูกอะไรครบหมดเลย
อืม
ก็เลยแบบว่าอยากช่วงเดือนสิงหาคมฝากด้วยครับผม
เออ คนไปเยอะไหมพี่แจ็ค เพราะเราเอาคนอื่นมาเยอะเหมือนกันนะ
ก็ เราไม่มีแบบว่า เราทำหนังเรื่องนี้เพราะเรารักเหมือนลูกเราก็เลยลงทุนเต็มที่ค่า CG ค่าโพสค่า ตัดต่อค่าทุกอย่าง production ดาราทุกคนอยู่ดีกินดีหมดมี motorhome ให้มีหมอนวดให้
เออ เออโอ้โหสวัสดิการ
หมอนวด
มี
รถ
อะไรหมอนวดนะ
ต้องมีหมด หมอนวดสมมุติดารารอนาน
หมอนวด อืม
คือมันจะมีข่าวว่าบางทีดารารอนานเนี่ยเราเป็นผู้จัดเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยเดี๋ยวเขาจะรอนานเว้ยมีหมอนวดให้เลย
อ่า
หมอนวดเขาก็จะนวดแบบอ่ะนวดเท้าน้ำมันเสร็จปุ๊บก็ไปนวดหน้ามาริโออะไรเงี้ย <laughs> ใช่ใช่ใช่
แต่ว่าอันนี้ถือเป็นโอกาสที่เราจะได้ตอบแทนคุณพี่โอเขาก็ให้เรามาเยอะเหมือนกัน
<laughs> ใช่ ใช่ถ้าไอโอสิวขึ้นก็คือตีนน้ำมัน ช่วงนี้
อันนี้คือเรากองอื่นเป็นไหมที่เอาหมอนวดมาให้หรือว่าเป็นของแจ็ค
ไม่ค่อยมีกองอื่นเขาจะเป็นแบบว่าดาราไปนวดตามร้านอะไรเงี้ย
อ๋อ อันนี้คือเรามาจากความชอบส่วนตัวด้วยหรือเปล่า
เรามีความรู้สึกว่าเราทำยังไงให้ดาราเขาระหว่างรอมีความสุข
อ่า
คือเราจะรู้สึกว่าถ้าคุณรอเนี่ยในกองเราเนี่ยคุณจะไม่บ่น เฮ้ยทำไมกองนี้ให้รอนานวะ
เออ
อะไรอย่างเงี้ยมันจะมี
แต่ว่าเจอปัญหาช่อง
<coughs>
ใส่ใจ
โหว่อะไรกองไหนก็คือเราเอามาแก้มากองเราหมดเลย
ใช่แต่โชคดีนักแสดงของผมอ่ะไม่มีใครเรื่องมากเลยแม้แต่นางเอกเกาหลี
เออ
หรือแบบว่าดาราที่แบบมาเล่นอะไรเงี้ยขนาดหมูเด้งมาเล่นอ่ะก็ไม่เรื่องมาก
หมูด้วยมีบ่นไหมมีบ่นอะไรกับเราไหม
หมูเด้งนี่จะเล่นเขาจะให้เวลานะ เจ้าหน้าที่เขาจะบอกว่าหมูเด้งเนี่ยคิวเขาจะได้ตั้งแต่6 โมงเช้า
อืม
ถึง 11 โมงแล้วเพราะเขาจะลงน้ำแล้ว
อ่า
คุณจะเห็นเขาแค่หูแล้ว
อ๋อ
ต้องรีบถ่ายเขา
แล้วเราบีบเขายังไงเราบีบเขายังไง
เราบีบเขาก็คือเราจะบีบแค่ว่าอย่าเป็นอะไรนะ
อ่า
<laughs> อย่าเป็นอะไรนะเพราะว่าเราจะให้คนที่ดูแลหมูเด้งที่เขารับรางวัลอ่ะพี่ ที่ดูแลหมูเด้งอ่ะเขาก็ดูแลจัดการอะไรเงี้ยครับ
ซึ่งก็ไม่มีปัญหาใช่ไหมกับการสื่อสารกับน้องหมูเด้ง
ไม่มีปัญหา
คุยกันรู้เรื่อง
น้องอยู่ตรงมาร์คน้องแบบเล่นดีมากอะไรเงี้ยครับปลอดภัยครับน้องยังไม่เป็นไรนะครับน้องแข็งแรงดี
วันฉายกำหนดยัง
<laughs> ช่วงสิ้นเดือนสิงหาคมครับพี่ก็เป็นคือต้องบอกว่าวงการบันเทิงอะครับตอนนี้ ดาราหรือหลายๆคนเนี่ยครับงานมันหายากอะครับมันก็เลยรู้สึกว่าไอ้ตรงเนี้ยถ้าเราสำเร็จเนี่ยเราก็อยากจะพัฒนางานให้มันดีขึ้นแล้วก็กลุ่มพรรคพวกเราเงี้ยครับที่หรือใครที่แบบดาราบางคนที่เขาไม่มีงานแต่เขามีความสามารถเงี้ยเราก็อยากจะเอาเขาไปเล่นต่ออะไรเงี้ยครับมันก็เป็นอะไรที่แบบช่วยเหลือพี่น้องอะครับเพราะอย่างงานในวันเนี้ยเราก็มาด้วยความรักที่เรารักพี่ก้องรักพี่คิงพี่ชูแล้วก็น้องๆที่มาประกวดอะไรเงี้ยครับ
เออ
ก็แบบน่ารักครับ
คาดหวังรายได้ยังไงบ้างพี่แจ็คกี่ล้านดี
โหผมขอให้100 ล้านก็พอแล้วครับเพราะว่าจริงมันจะเป็นแบบในรอบ20 ปีของผมที่แบบตอนนั้นแฟนฉันนะครับ
เออ
ตอนนี้มันครบรอบผม36แล้วครับตอนนั้นผมประมาณ14
โอ้
15เองครับ
เอออยาก
ก็ฝากพี่ๆนักข่าวแล้วก็พี่ๆที่ดูนะครับว่า ยังไงอาจจะพี่ๆนักข่าวอาจจะรำคาญนิดนึงว่าถ้าได้ยินฟู้ดทักรักหมูเด้งเนี่ยก็ <laughs> จะหลายๆช่องนิดนึง
เออ
ครับ
โอ ขอบคุณค่ะ
ครับช่วยหน่อยนะครับพี่ขอบคุณครับ